เราดวงวิญญาณและขอต้อนรับเข้าสู่ห้องสมุดของสวรรค์ชั้นพิเศษเดี๋ยววันนี้เราอยู่กันในเกมเดียวเกมเดิมที่เราเล่นกันทุกวันนั่นก็คือเกม One Punch Man The Strongest โดยวันนี้เนี่ยมีตัวละครใหม่เข้ามา มันมันยังไม่ได้เข้ามาหรอกแต่มันคือ มันเปิดหน้าเมนูมาให้เราดูแล้วก็คือจักรพรรดิเด็กร่าง SSR บวก แล้วก็ อย่างที่เมื่อวานผมได้บอกไป เออแต่คลิปนี้มันไม่ได้ลง ไม่ได้ลงเมื่อวานนี้นะ เอ่อจะว่ายังไงดีอะคือคลิปนี้ผมถ่ายวันที่ยี่สิบเจ็ด และจะลงวันที่ยี่สิบแปดเนาะ งั้นผมขอรวบๆไปแล้วกันนะว่า เมื่อวานนี้เนี่ย ผมได้บอกว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ยมันจะเปิดมาแล้วคือ ถ้ามันเปิดมาแล้วมันมีข้อมูลมาให้เนี่ย ผมก็จะทำรีวิวเลยนะ โอเค งั้นขอเปิดด้วย skill แรกคือโจมตีต่อเนื่องสองครั้ง ต่อเป้าหมายรายเดียว สร้าง damage หนึ่งร้อยยี่สิบเปอร์เซ็นต์พลังโจมตี Ultimate Skill โจมตีต่อเนื่องห้าครั้ง ต่อศัตรูทั้งทีม สร้าง damage สองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์จากจากพลังโจมตี และจะลดค่า Max เอช พี ของศัตรู ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ลง ต่อเนื่องสองรอบ Passive Skill เมื่อเข้าสู่สนาม จะเพิ่มอัตราคีให้แก่เพื่อนสหายในทีมในแถวเดียวกัน ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ต่อเนื่องถึงสองรอบ และจะมอบสถานะปลอดเอฟเฟกต์ เผาไหม้สนามพลัง รับ damage damage ภายใน ถาวร รับ damage เป็นกระดูกหักสีแดง ส่วน damage ภายในเป็นกระดูกหักสีทอง ต่อไป passive skill พิเศษที่สี่ เอ่อ passive skill ที่สอง เออ ผมเรียกว่า passive skill พิเศษนะ เมื่อเข้าสู่สนาม จักรพรรดิเด็กจะอัญเชิญอินูแมนมาหนึ่งตัว และเมื่อมีตัวละครฝ่ายเราเนี่ยโจมตี เจ้าหมาอินูแมนก็จะไล่โจมตีตาม อินูแมนจะโจมตีต่อเนื่องถึงสามรอบ ที่ต่อเนื่องนี่คือ ไม่ใช่แบบโจมตีรัวๆนะ เป็นแค่โจมตีหมัดเดียว แต่จะไล่โจมตีตามแค่สามรอบเท่านั้น ในหนึ่งรอบนะ โดยการไล่โจมตีของเจ้าหมาอินูแมนเนี่ย จะเล่นโจมตีเฉพาะตัวละครที่มี เอช พี ต่ำที่สุด และจะฟื้นฟู เอช พี ให้แก่ฝ่ายตัวเองที่มี เอช พี ต่ำที่สุด ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เอาตามตรงนะ สำหรับใครที่สนใจอยากจะตบ เออสนใจอยากจะแบบทำลายโลกปูบอม อะไรพวกนี้ เอาจักรพรรดิเด็กไปได้ ใช้ได้ยาวๆเลย ใช้ได้ยาวจนถึงตอนที่อันนี้เลย และนี่คือหน้าต่างนะ โดยตัวละครเนี่ย จะต้องมีร่างแรกก่อน แล้วมันจะมีไอ้ลูกหินอยู่ตรงตรงนี้เลย โดยวิธีการเปิดเนี่ยเราจะต้องเปิดให้ครบสี่อัน โดยใช้ลูกแก้ว สี่ลูก และตัวต่อไปที่จะมาตามก็คือเจ้าบาคุซันร่างปีศาจ ผมจะอันนี้เลย คือเจ้าตัวบาคุซันเนี่ยจะอยู่ตั้งแต่วันที่หนึ่งของเดือนหน้าไปจนถึงวันที่สองของเดือนมีนา เลยว่าบาคุซันเนี่ยอยู่ยาว โดยตัวของจักรพรรดิเด็กเนี่ยอันติบอกเลยว่าแรงมากๆแรงถึงขั้นที่ละลายโลกของปูบอมได้เลยอะ และยิ่งไปยืนกับคิงเนี่ยบอกเลยโล่เนี่ย
ผมก็อยาก
ไม่มีอยู่จริงจะขอท้าสู้อยู่แหละแต่แบบ มันตียากมาก ยากมากจริงๆอะ เพราะว่ามันต้านเป็นสถานะไอ้นี้อะ ตัวจักรพรรดิเด็กมันต้านกระดูกหักสีแดง มันทำให้ผมนั้นเล่นยากขึ้นโคตรๆ จึงทำให้ผมนั้นคิดว่า จักรพรรดิเด็กมันโหดเกินไป สำหรับคนที่จะเล่นผมแนะนำว่าจักรพรรดิเด็กเนี่ย ไม่ต้องสู้มันก็ดีนะเพราะว่ามันตียากมากอะ โอเคประมาณนี้ จริงๆไม่ต้องเอาหน้ากากหวานไปก็ได้นะแต่ของผมเอาไปโจมตีรัวๆ มันจะมาแม็กอะไร อ๋อและอันนี้ผมลืมบอกไปคือเจ้าหมาอินูแมนเนี่ยมันจะยืนในสนามได้แค่สี่รอบเท่านั้น ประมาณนี้ อย่าลืมมารับภารกิจตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ไอ้ผ่านอันนี้คือ ขาด ตอนนี้ผมขาดเยอะอยู่ ขาดเลขหก เลขสิบ เลขสิบห้า เลขยี่สิบเอ็ด เลขยี่สิบสาม ยี่สิบแปด ยี่สิบเก้า แล้วก็ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด อันนี้ผมถามคนในเซิร์ฟแล้วเขาให้มามันเป็นอันนี้ มันโดนเซ็นเซอร์ทิ้งไว้อะ ตอนนี้ก็ดันมาถึงเวลแปดแล้ว รอตะขาบมาเพิ่มแล้วก็รอตีระดับยากที่มันยากจริงๆอ่ะ แค่ระดับทั่วไปก็ตียากแล้วนะ เพราะว่ามันแหลกมากอ่ะ อ่า แล้วก็มีพลุด้วย พลุที่ได้จากการเล่นกิจกรรมต่างๆอ่ะ อันนี้เอาไว้จุดตอน ตอนอีกนานเลยกว่ามันจะได้จุด ไม่รู้มีในกระเป๋าไหมนะ ไม่มี โอเค โดยจุดพลุตรุษจีนจะมีอยู่ตรงนี้ เป็นวันที่สามสิบเอ็ดเนาะ ง่ายๆก็คือสิ้นเดือนเลย ผมมารีวิวแค่นี้นั่นแหละ เพราะว่าจักรพรรดิเด็กมันยังไม่เข้าตัวเกมเนาะ มารีวิวไว้คร่าวๆ เดี๋ยวตอนที่มันเข้าจริง เดี๋ยวผมจะมารีวิวอีกที โอเค สำหรับคลิปนี้ไว้เจอกันอีกทีตอนไหนไม่รู้แหละ เพราะว่าผมก็ไม่มีอะไรจะทำแล้ว อาจจะได้ไปเจอผมในเกมอื่นก็ได้ เพราะว่าผมไม่มีคอนเทนต์จะลงแล้ว เอาจริงๆคือมันมีแหละ แต่มันหายาก งั้นไว้เจอกันอีกทีเมื่อเราเจอกันแล้วกัน บาย